ฮึบ อันนี้ก็จัดว่า speed อยู่นะครับประมาณหนึ่งแต่ก็กึกไอชิบหายแต่ก็มันไม่ง่ายอะนะครับมันเป็นเกมที่มันไม่ง่ายฮะทุกคนมันเหมือนมันจะนั่นไง นั่นไงนะครับเหมือนมันจะง่ายครับแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับแล้วมันก็ไม่ มันเริ่มแล้วนะ <laughs> มันเริ่มมีอาการหัวร้อนแล้วนะครับยิ่งรีบยิ่งร้อนนะฮะเกมเนี้ย คนเราเนี่ย เลื่อนอยู่นะครับพิ้วอยู่ ค่อยๆนะครับ เฮ้ย มันยากจังวะ เอ้ย เริ่มแล้วนะ เริ่มละเริ่มมีละนะครับ อาการเริ่มออกละ เดี๋ยว เจ้ายังไงนี่ จะขึ้นไม่ขึ้น สวย เอ๊ะเอ๊ะ ค้อน ไป สภาพคืบวายคืบวายคืบวาย วายวายทำไมมันขึ้นบ่ได้วายซึบนะครับทางลัดนะถูไปนะ คืบ เร็วอยู่เร็วอยู่นะครับ สวยครับพี่สวยเดี๋ยวนะตรงนี้นะครับ เป็นแง่งมรณะนะฮะ โคตรอันตรายตรงนี้ ค่อยๆนะครับ แซบ วาย แซบวายอย่าลื่นอย่าลื่นโอเคเกือบลื่นนะครับยากนิดนึงตรงนี้นะครับแต่ทำได้นะ แค่หินตรงนั้นก็หลายคนก็ล้มเลิกแล้วนะครับซึบ สวยพี่ ว้า ซึบ สวยครับ โอ้โหแล้วตรงนี้แล้วแหละตรงนี้นี่แหละนะครับทีเด็ดเลยนะครับทีเด็ดเลยนะฮะตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนะครับต้องสวมมั่วๆนะฮะสวมจนกว่ามันจะขึ้นไปได้แอะแอะ แอะสวมจนกว่ามันจะแอะ สวมจนกว่ามันจะ แอะ แอะ นะครับขึ้นเถิดได้โปรดได้โปรดขึ้นเถิด ชาวไทยแอะ อืด เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ยอย่าลื่นนะ ไป โอ้ยจะจบแล้วนะครับทุกคน ทุกคนสามารถดูคลิปเต็มกันได้ในไลฟ์เลยนะครับผม